สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการดูตารางการเดินรถไฟของรถไฟไทยนะครับ เราจะสามารถดูได้ว่า รถไฟที่เรากำลังจะนั่งผ่านสถานีไหนบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ยังสามารถเลือกดูได้ว่าเราจะขึ้นขบวนไหนด้วยครับ โดยก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องไปที่แถบค้นหาในมือถือของเรานะครับ และพิมพ์คำว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย คลิกที่ตรวจสอบกำหนดเวลาเดินรถนะครับ ก็จะขึ้นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ มีช่องให้เราเลือกฝั่งขาไปและฝั่งขากลับนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่น ผมเลือกกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ และสถานีปลายทางเป็นเชียงใหม่ครับ เราสามารถพิมพ์ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ จากกรุงเทพอภิวัฒน์มาเชียงใหม่ก็จะปรากฏรถไฟนะครับ มีทั้งหมดกี่ขบวนนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากขึ้นขบวนไหน เวลาออกเท่าไหร่ และถึงเชียงใหม่เมื่อไหร่นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยครับ และผมก็จะยกตัวอย่างขบวนรถที่ผมนั่งไปเที่ยวที่คาเฟ่นะครับ จากสถานีหนองหล่มไปที่สถานีแม่ตาลน้อยนะครับ ก็จะปรากฏขบวนรถ 408 นะครับ ขบวนรถเชียงใหม่นครสวรรค์ ซึ่งเวลาออกที่หนองหล่มเวลา 10 โมง 18 นาทีนั่นเองนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับ ก็จะบอกจากสถานีต้นทางคือเชียงใหม่ เวลาออก 9 โมงครึ่งนั่นเองครับ และก็จะผ่านสถานีต่างๆนะครับ ซึ่งรถไฟขบวนนี้ก็จะจอดทุกสถานีเลยครับ โดยในแต่ละสถานีนะครับ เราก็จะทราบเวลาถึงและเวลาออกของแต่ละสถานีเลยครับ จนมาสิ้นสุดที่ปลายทางของนครสวรรค์เวลา 19 นาฬิกา 55 นาทีครับ ได้รถไฟขาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขากลับกันครับ กดที่ลูกศรตรงกลางเลยนะครับ ต้นทางก็จะเป็นแม่ตาลน้อยนะครับ ไปยังสถานีหนองหล่มนะครับ ซึ่งตารางของเวลาเดินรถของขบวน 407 นะครับ ก็จะแสดงตั้งแต่ต้นทางคือนครสวรรค์ครับ จะออกเวลาตี 5 นะครับ และผ่านมายังสถานีต่างๆนะครับ ตามตารางเวลาที่เราเห็นเลยนะครับ ครับ เราก็เลื่อนดูสถานีที่เราต้องการจะขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีแม่ตาลน้อยใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาดูที่สถานีแม่ตาลน้อย รถไฟจะมาถึงบ่ายโมง 10 นาที และออกบ่ายโมง 11 นาทีนั่นเองครับ เรายังสามารถตรวจสอบราคาเดินรถได้นะครับ คลิกไปที่อัตราราคานะครับ เว็บไซต์ก็จะแสดงราคานะครับ เป็นรถประเภทนั่งราคา 9 บาท ผู้มีสิทธิ์ลดครึ่งราคาอยู่ที่ 5 บาทนั่นเองครับ เรายังสามารถซื้อตั๋วรถไฟได้ที่สถานีรถไฟเพียงใช้แค่บัตรประชาชน เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเลือกขบวนรถไฟ หรือทราบเวลาของรถไฟที่จะมาถึงของแต่ละสถานีได้แล้วครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครวางแผนจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ